แหมวันนี้รองอ๊อดมาที่สโมสรตำรวจรู้สึกว่าตำรวจเยอะแยะไปหมดเลยครับ ไม่รู้ว่ามีเรื่องราวอะไรครับผม แม่ นี่พอเห็นตำรวจปุ๊บนี่รู้สึกตกใจเลยครับเดี๋ยวตามรองอ๊อดไปครับว่าเขามีงานอะไรครับตำรวจมามากมายเลยนะครับผมหรือว่าตำรวจก่อม็อบก็ไม่รู้นะครับตามมาตามมา แล้วแล้ววันนี้มีงานอะไรครับ
วันนี้ฝนได้มาร่วมงานเกี่ยวกับโครงการรางวัลสุดยอด
ครับ
เกียรติยศตำรวจไทยนั่นเองค่ะ
โอ้ยนี่ครับวันนี้นอกจากได้เจอดาราแล้ววันนี้เราต้องมาชื่นชมกับเจ้าที่ตำรวจที่ได้รับรางวัลสุดยอดตำรวจไทยนะครับ
ใช่ค่ะภายในงานมีมอบรางวัลอาชญากรรมนักข่าวอวอร์ดด้วยนะคะอืม
งาน ครับ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่ารองอ๊อดจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ปีนี้ก็ได้ปีหน้าไม่ได้ปีหน้าก็ได้ชาติหน้านะครับเอายังไงก็ต้องได้สักวันนึงครับขอบคุณมากครับคุณน้ำฝนครับไปไปไปเราตามรองอ๊อดไปครับ และวันนี้ก็จะมีทางท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยนะครับผมมาเป็นประธานในพิธีครับเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกับรองอ๊อดได้ครับนี่ครับ
จงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว โอ้โอ้ อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ขอให้ภาคภูมิใจไว้ว่าเราได้ทำหน้าที่ แล้วก็ได้รับรางวัลนี้เป็นรางวัลเกียรติยศที่สำคัญ นะครับ แล้วก็ทำ แล้วก็ต้องหมั่นทำนะครับ หมายความว่าพอทำแล้ววันนี้รับรางวัลต้องทำต่อ ทำเพื่อให้ประชาชน รับการยอมรับพื้นที่มีสันติสุขต่อไปนะครับ ก็ สิ่งที่ผมอยากจะฝากในวันนี้ครับ แต่ก็ตามก็ อยากจะ ขอบคุณในส่วนของสมาคมนะครับ อีกครั้งที่ได้ ให้ความสำคัญเรื่องแบบนี้
ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือน
เอ่อเป็นรางวัลด้านการสืบสวนดีเด่นครับผม
ครับผมโอ้โหสืบยังไงครับ
เอ่อสืบก็คือการสืบด้วยการใช้ความร่วมมือจากประชาชนเป็นหลักในการให้ข้อมูลข่าวสาร
ครับ ครับ
อีกทั้งการได้รับความร่วมมือจากผู้ใต้บังคับบัญชาในการทำงาน
ครับ
ซึ่งผู้ใต้บังคับบัญชามีความตั้งใจนะครับ แล้วก็
อืม ครับ
ทุ่มเทเสียสละให้กับงาน
อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ตอนนี้รองอ๊อดสารคามก็ยืนอยู่กับนี่ครับพันตำรวจเอกสมิงรอนรักษาครับเป็นผู้กำกับสน.ประชาสำราญนะครับซึ่งวันนี้ได้รับรางวัล
โรงพักบูรณาการ
โอ้โห
ครับ
ไปทำอะไรยังไงครับเพราะว่าเป็นโรงพักที่อยู่ไกลปืนเที่ยงแล้วถึงได้รับรางวัลนี้ครับ
คือเนื่องจากโรงพักผมเนี่ยเป็นโรงพักที่
ครับ
ที่อยู่สุดเขตนครบาลก็เหมือนกับภูบาลนะครับผมก็ได้ไป
ครับ อืมครับ
ปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงทั้งองค์กร
ครับ
ในการสร้างแนวร่วมภาคประชาชนนะครับนะก็มามีส่วนร่วมในการ
ครับ ครับ
ป้องกันอาชญากรรมนะครับโดยใช้หลักว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะครับเมื่อไปถึงเนี่ยผมก็ต้องเป็นผู้ให้นะครับเมื่อผู้ให้ก็จะได้รับความร่วมมือที่ดีจากข้าราชการตำรวจทุกๆฝ่าย
อืม ครับ
ครับวันนี้ได้รับรางวัลรางวัลดีเด่นทางด้านการสืบสวนครับคดีสำคัญที่
ครับ
ที่ได้จับกลุ่มก็คือคดีที่ชิงทรัพย์
ครับ
ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงและก็ข่มขืนกระทำชำเราด้วยครับ
โอ้ครับผมทราบว่าทราบว่าจับกุมคนร้ายได้ภายในสามวัน
ซึ่ง ครับ
โอ้โหไม่
เราสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ภายในสามวันนะฮะ
ทีแรกรองอ๊อดก็นึกว่านางสาวไทย
อ๋อ
<laughs> ครับก็ตกลงคุณหมอแอร์นี่
ขอบคุณค่ะ
ประชาชนทั่วประเทศก็คงจะทราบดีครับเพราะว่ามีแฟนเพจจำนวนมากเลย
ค่ะ
นะครับ เป็นหมอด้านสุขภาพจิตด้วย
ใช่ค่ะเป็นจิตแพทย์ค่ะ
คือ เจ้านี้ได้รับรางวัลอะไรครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้รับรางวัลนักข่าวอาชญากรรมอวอร์ดนะคะ
อืมครับ
สาขามวลชนสัมพันธ์ค่ะ
โอ้โหครับผลงาน
จากผลงานหมอแอร์เตือนภัยค่ะ
หมอแอร์เตือนภัย
ใช่ค่ะ
เตือนยังไงครับ
ก็ผลิตคลิปเตือนภัยให้ประชาชนได้มีความรู้เกี่ยวกับการระมัดระวังภัยที่อาจเกิดขึ้นในสังคมนะคะ
ครับ โอ้โหขอบคุณคุณหมอแอร์มากเลยนะครับผม
ค่ะ
นี่ก็คือการมอบรางวัลสุดยอดเกียรติยศตำรวจไทยของสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยที่เล็งเห็นคุณค่าของวงการสีกากีนะครับผม วันนี้รองอ๊อดสารคามเองก็ได้แต่หวังว่าจุดนี้จะเป็นจุดประกายให้กับตำรวจทำงานให้เป็นที่พึ่งของประชาชนโดยแท้จริงนะครับผมวันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอบคุณคุณสังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพรองอ๊อดสารคามเองต้องลาไปก่อนจังพอกันไหมสบายดีครับ
ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย